สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม อ่าวันนี้ผมพามาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ นี่นะครับเป็น กระเบื้อง ใส่มุ้งหลังคานะครับ เป็นกระเบื้องเก่ากระเบื้องมือสองที่เฮาเอามานะครับ ก็มีข้อสงสัยหลายๆอย่างว่าเอ๊ะมันสิใส่ได้บ่อันม้วนมันหนามันบางนะครับ ผมให้ผมมาให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็สิอยู่สี่มิลนะครับ ตัวนี้สิเป็นตัวบางนะครับ ผม ตัวบางนี่ผมสิใส่เป็น เทิงหลังคานะครับ ใส่มุ้งนะครับ ว่ามีหลายอย่างเลยครับ มีไม้ นี่ครับไม้ก็ขนาดบ่ใหญ่เสา เสาก็นี่ สีหนาสามกว้างประมาณสองนิ้ว นะครับผม เห็นไหมครับ ใส่ไม้ไม้กับไม้เก่านะครับ ผม กระเบื้องก็เป็นกระเบื้องเก่านะครับ ก็เฮ็ดเป็นครัวครับตรงนี้เฮ็ดเป็นครัว กับข้างในเพิ่นก็สิใส่ไม้ไผ่ ตอกเป็นห้าวไว้ เพื่อสิรับกันกับกระเบื้องนะครับ กระเบื้องตรงนี้ก็สิขุดลง ขุดขุดขุดแล้วก็ฝังลงปกเห็นไหมครับ สังเกตเบิ่งนะครับ กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องแตก มีแตกมีบินมีรอยนะครับ ผมแต่เราก็สามารถเอาไปใส่ได้ครับ เอาไปเฮ็ดเป็นคอกเลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ได้นะครับ แต่ว่าของที่ นี่นะครับ กระถางนี่ผมที่ใส่มัดเอานะครับ ผมแนะนำว่าเป็นมัดบางทีก็อยู่นะครับ ผมว่าบ่ต้องเจาะหูก็ได้นะครับ มัดแน่นๆนะครับ นี่ครับ อยู่คือกันครับผม แล้วก็ ฝัง ดินไว้นะครับ โอเคครับก็สิประมาณนี้ครับ สำหรับพี่ท่านใด มีข้อสงสัยก็ ถามกันเข้ามาได้นะครับ ผม อ่าผมนี่สิเน้นเป็นของเก่านะครับ ใส่เป็นของวัสดุเก่าที่มันสามารถใช้งานได้นะครับ ผมมันก็ ช่วยประหยัดต้นทุนนึงนะครับ ผมและมันก็สามารถ อยู่น้ำเฮาได้อีกหลายปีนะครับ จังเถียงหลังนั้นนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ เถียงนะครับ ที่พ่อ มุงหลังคาไว้นะครับก็ซึ่งแต่ผมน้อยๆนะครับก็ใส่ของเก่า เป็นของเก่าที่ประมูลมาจากอนามัยนะครับ ผม ซึ่งเขามาเฮ็ดเป็นเถียง มันก็ได้หลายปีนะครับก็จนผมใหญ่ปานนี้แหละครับ ผม หลักสิบปีบ่อยู่นะครับ ต้องสิบขึ้นนะครับ กระเบื้องนะครับโค้งยูคาครับ ว่าครับ อยู่ครับ ใช้งานได้แน่นอน พี่ๆท่านใดสงสัยถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ